จากตอนที่แล้วเราว่ากันด้วยรายชื่อของนักแสดงดาวร่วงของฮอลลีวูดรุ่นใหญ่กันไปแล้ว คลิปนี้เราจะมาว่ากันถึงนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันแม้ว่าจะมีคุณสมบัติครบถ้วนแค่ไหนก็ตาม เรามาดูกันว่าดาวร่วงรุ่นใหม่เหล่านี้มีใครกันบ้าง หก ออร์แลนโด บลูม อดีตเอลฟ์หน้าใสผมสวยจากหนังชุดอภินิหารแหวนครองพิภพที่ทำท่าว่าจะมีอนาคตไกลอีกคนหนึ่งเพราะทั้งหล่อทั้งเท่แถมได้เล่นแต่บทดีๆในหนังมหากาพย์บล็อกบัสเตอร์ในตำนานทั้งนั้น ทั้งบทเลโกลัสจากหนังชุด Lord of the Rings และ Hobbit บทวิล เทอร์เนอร์ประกบกัปตันแจ็ค สแปร์โร่ว์ในหนังโจรสลัด The Pirates of the Caribbean บทเจ้าชายปารีสในหนังทรอยปี สองพันสี่ แถมได้เป็นพระเอกนำเดี่ยวไม่ต้องไปเอี่ยวใครในหนัง epic สงครามสุดยิ่งใหญ่ The Kingdom of Heaven อีกต่างหาก เล่นแต่หนังใหญ่ๆเยี่ยมๆแบบนี้ใครเห็นก็ต้องว่าดังแต่ปรากฏว่าอนาคตของพ่อหนุ่มออร์แลนโดกลับไม่พุ่งแรงอย่างที่คิด เพราะหลังจบจากหนังทำเงินชุด The Pirates of the Caribbean แล้วพ่อหนุ่มออร์แลนโดกลับไม่เคยมีบทใหญ่ๆในหนังดีๆเล่นอีกเลย ดวงเริ่มดิ่งเหวตั้งแต่ไปรับเล่นเป็นตัวร้ายในหนัง reboot ที่ทั้งเจ๊งทั้งโดนด่ายับแบบหนัง The Three Musketeers สองพันสิบเอ็ด ของผู้กำกับ Paul ดับเบิลยู Anderson หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เล่นในหนังใหญ่ๆเรื่องใดอีกเลยขนาดไปเล่นหนังแอคชั่นฟอร์มเล็กๆคู่กับ Forest Whitaker ในหนัง Zulu สองพันสิบสาม ก็ยังเจ๊งจากทุนสร้าง สิบหก ล้านแต่หนังทำรายได้ไปแค่ สองจุดหก ล้านเหรียญเท่านั้นเรียกว่าชื่อเสียงเก่าๆช่วยอะไรหนังไม่ได้เลยแทบจะปิดตำนานของเลโกลัสรูปงามกันเลยทีเดียว นี่ก็ได้ข่าวว่ากำลังจะได้กลับมาในบทของวิล เทอร์เนอร์ในหนังโจรสลัดเรื่องใหม่ที่กำลังจะสร้างซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้จริงไหมเพราะหนังโจรสลัดที่ไม่มีกัปตันแจ็คมันส่อแววเจ๊งมาแต่ไกลเลยทีเดียว เจ็ด โทบี้ แม็คไกวร์ เคยชื่อเสียงลือลั่นกับบทปีเตอร์ปาร์เกอร์ในหนังสไปเดอร์แมนไตรภาคของผู้กำกับแซมไรมี่ที่ได้รับเสียงชื่นชมว่าเป็นหนังสไปเดอร์แมนที่ดีที่สุดในบรรดาทุกๆเวอร์ชั่นที่สร้างมา ซึ่งมันก็น่าจะต่อยอดให้กับอาชีพทางการแสดงให้กับเขาได้อย่างดี แต่เหมือนอนาคตในวงการของโทบี้ แม็กไกวร์จะหยุดอยู่แค่ที่หนังสไปเดอร์แมนเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้เล่นหนังเรื่องไหนที่ดังหรือทำเงินได้อีกเลย ไปเล่นหนัง The Great Gatsby ของผู้กำกับบาสเลอร์มานก็กลายเป็นแค่ตัวสำรองให้ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอบดบังรัศมีจนหมดสิ้น แถมหนังก็ยังไม่ทำเงินอะไรเมื่อเทียบกับทุนสร้างที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ แม้จะยังอยู่ในวงการและยังมีหนังให้เล่นจนถึงปัจจุบัน แต่ก็แทบไม่มีใครรู้ว่าเขาเล่นเรื่องอะไรบ้าง เพราะมันเงียบฉี่เหลือเกิน เห็นทีว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้คงจะลาลับจากวงการนักแสดงหนังเบอร์ใหญ่ไปแล้วอย่างไม่มีทางหวนกลับ แปด แบรนดอน เราท์ ก่อนการมาถึงของซูเปอร์แมนที่ดู perfect ไปทุกอย่างอย่างเฮนรี่คาวิลนั้น ในยุคปี สองพัน เราก็เคยมีซูเปอร์แมนที่ดูหล่อสมบูรณ์แบบไปทุกกระเบียดนิ้วเช่นกัน หล่อจนแอดคิดว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนจะหล่อไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ความหล่อเหลาสมบูรณ์แบบของแบรนดอน เราท์บวกกับการเข้ามารับบทผู้ชายที่อยู่เหนือชายทั้งมวลอย่างซูเปอร์แมนด้วยแล้ว ใครๆก็ต่างพากันมองว่าแบรนดอนต้องดังและอยู่ยาวในวงการแน่ๆแต่ปรากฏว่าพอหนังออกมาเจ๊ง ย่อยยับทั้งรายได้และคำวิจารณ์ อนาคตในวงการของผู้ชายที่หล่อสถานจักรวาลแบรนดอนก็พลันดับศูนย์ไปพร้อมๆกับการแตกดับของดาวคริปตันซะงั้น จากดาราหนุ่มที่ทำท่าว่าจะมีอนาคตไกลในระดับนักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดกลายเป็นนักแสดงตกกระป๋องที่ได้เล่นแค่หนังฟอร์มเล็กๆไก่กาไปวันๆไปจนถึงการเป็นนักแสดงสมทบในทีวีซีรีส์ไม่ได้เป็นแม้กระทั่งพระเอกของเรื่องด้วยซ้ำน่าเศร้าอะไรขนาดนั้น และเคสของแบรนดอน เราท์นี่แหละที่พิสูจน์ให้เห็นว่าในฮอลลีวูดคำว่าวาสนามีความหมายมากกว่าความสวย ความหล่อหรือความสามารถในการแสดงใดๆทั้งมวลหล่อเช็ดเม็ดแบบพ่อซุปยังช่วยอะไรไม่ได้เลยคิดดู เก้า โรนา มิตรา เธอเป็นที่สะดุดตาของผู้ชม โดยเฉพาะผู้ชมหนุ่มๆ จากหนัง Hollow Man ปี สองพัน ที่เธอรับบทนักศึกษาสาวที่โดนมนุษย์ไร้เงาของเควินเบคอนข่มขืน แม้จะออกจอมาแค่ฉากสองฉากแบบไม่มีบทพูด แต่ความน่ารัก ความสวย และความเซ็กซี่ของเธอก็โดนใจผู้ชมชายทั้งมวล โดยเฉพาะหน้าอกของเธอที่สวยมาก ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง แอดว่านี่เป็นนมผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่แอดเคยเห็นมาในชีวิตเลยทีเดียว ไม่เชื่อลองไปหาดูกัน สวย เซ็กซี่ หุ่นดีขนาดนั้น เมื่อได้มาเล่นแทนเคท เบคกินเซลในหนังชุด Underworld ในปี สองพันแปด ที่บนโปสเตอร์เธอช่างดูเท่ เซ็กซี่ ไม่แพ้เบคกินเซลเลย แอดคิดว่าเธอต้องไปได้ไกลในฐานะนางเอกนักบูแถวหน้าของฮอลลีวูดแน่นอน แม้ว่าหนังไม่ได้ออกมาเจ๊ง แต่ก็ทำกำไรเข้ากระเป๋าผู้สร้างได้นิดหน่อย แต่ตัวนางเอกอย่างโรนากลับไปไม่ถึงฝั่งฝันของความเป็นดาราดังฮอลลีวูด หลังจากนั้นเธอก็ได้เล่นแต่หนังฟอร์มเล็กๆ ไปจนถึงขั้นลดฐานะลงไปเป็นตัวสมทบในทีวีซีรีส์ ล่าสุดนี่ถึงกับมาเล่นหนังแผ่นระเบิดภูเขาเผากระท่อม Hard Target สอง คู่กับสกอต แอตกินส์ไปโน่น และด้วยวัยที่สูงถึง สี่สิบสี่ ปี โอกาสที่เธอจะกลับไปเป็นนางเอกดังมันคงหมดไปแล้ว สิบ จัสติน แชทวิน ครั้งแรกที่แอดได้เห็นจัสติน แชทวินปรากฏตัวบนจอในบทลูกชายคนโตของทอมครูซในหนัง War of the Worlds ปี สองพันห้า แอดก็อุทานว่าไอ้หนุ่มนี่ทำไมมันหล่อใสจังวะ หล่อเหมือนทอมครูซตอนหนุ่มๆ ยังไงอย่างนั้น ต่อไปมันต้องดังคับฮอลลีวูดแน่ หน้าหล่อขนาดนี้ แต่การก็หาได้เป็นเช่นนั้น หลังจากทำท่าจะดัง ไอ้หนุ่มแชทวินก็ทำผิดพลาดที่สุดในชีวิต ด้วยการไปรับบทนำในหนัง Dragon Ball Evolution สองพันเก้า ที่ไปเอาการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องดังมาดัดแปลงแล้วให้ฝรั่งเล่น ผลก็คือโดนด่าจมหูจากทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะจากแฟนเดนตายของการ์ตูนชุดนี้จากทั่วโลก และมันก็กลายเป็นหลุมฝังกลบอาชีพทางการแสดงของไอ้หนุ่มแชทวิน ในการที่จะไต่เต้าไปเป็นนักแสดงดังของฮอลลีวูด เพราะนี่เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เรื่องสุดท้ายที่แอดเห็นไอ้หนุ่มหน้าหล่อนี่นำแสดง หลังจากนั้นก็มีแต่หนังเกรด B เกรด C ที่แอดแทบไม่เคยได้ยินชื่อ และสุดท้ายก็ลดชั้นไปเป็นตัวสมทบในทีวีซีรีส์ตามสูตร ล่าสุดเห็นไปรับบทเป็นสามีของเคที่แซคฮอฟในซีรีส์ Another Life ของ Netflix ทั้งๆที่วัยมันยังกับพี่สาวกับน้องชาย แอดเห็นหน้าก็คุ้นๆ แต่จำไม่ได้ พอไปดูรายชื่อนักแสดงก็โป๊ะเชะ มันคือไอ้หนุ่มหน้าใส ลูกชายของทอมครูซเมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง แก่ไปไวมากพอจัสตินเอ๋ย